อะไรครับโชว์การสนุกเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับท่าน
ผมเหม็นปลาสลิดอะ
What's your name?
My name is Tana.
Huh?
Tana.
My name is Lily.
โอ้โห Name?
Name Lily.
อันนี้
Last name Anderson.
อะไรนะ again again again
Lily Angel.
ไม่อยากแนะนำนะครับไปถุยลิ้นทิ้งนะครับเนี่ย
เขา
กูได้
Then for you, then for girl, then for dancing.
เจ
Again, commentary.
เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม
เก่งเก่งเก่งฉันร้องได้แล้วก็ฉันเต้นได้ ด้วย
Are you dancing as
เอาเลย
เต้นได้ไหมอ่ะ
สามชา dancing
ได้
สามชาสามชา dancing Are you no right ไม่ชอบเหรอ
เออถามจริง เคยมีผัวมายัง
No, no.
No.
Not boyfriend.
No.
Yeah.
Okay.
Yeah, not boyfriend. I sing. Sing. You first sing I ไหม
Open open นะ โอเค
Yeah.
Yeah.
โอ้
โอเค yeah
แนมตุ่ม
Yeah.
นั่ง
แพง
เป็นตุ่ม
เออภาษาอังกฤษว่า
แนนตุ่ม
แน่นตึ้ง
Yeah.
งานตุ้ม
Trooper.
อันนี้
อันนี้
Tourism.
Sing.
โอ้ย
Yeah, listen.
Yeah.
Yeah.
เย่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 
ฝรั่ง
สามทหารเสือไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักเลย อยู่ที่นี่มานานมากก็ไม่รู้จัก
แล้วเวลาผมพูดถึงสามทหารเสือทำไมคุณต้องกระซิบกันด้วย
มีเรื่องคุยกันตลอด
ไอ้อย่างนี้แต่พูดไทยชัดนะ
ก็ชัดเรียนจาก YouTube
โอ้เหรอ อันนี้เรียกว่า
ทัวร์เปอร์